น้องไม่เหมือนในรูปอ่ะ
เสียใจอ่ะ
ผัดไทยอร่อยจนแบบหยุดกินไม่ได้
วันนี้คลิปห้านาทีเพราะว่ากินเสร็จภายในสิบนาทีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านแล้ว
ทุกคนเราลืมบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราอะได้ไปที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คกันนะคะ ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ เราก็เลยมาแวะกินข้าวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวาน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
อยากกินหมดเลยอ่ะ
ดูเล่มหนามาก
จากความเดิมตอนที่แล้ว ย้อนกลับไปดูเดี๋ยวกดตัวไอตรงนี้ไว้ให้ ว่าเรามาทำอะไรกันที่อยุธยาค่ะ
ผัดไทยห่อไข่ ตำข้าวโพด ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ทอดมันเอาไหม
ทอดมันเอาด้วย
ทอดมันแล้วก็
ที่ขาดไม่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวของร้านเขาแบบเป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แล้วก็มีผักหวานทรงเครื่องด้วยนะ นี่ผักหวานทอดกรอบ
เหมือนอีกอย่างนึงอะ
เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำเลยทุกคน ไปค่ะ รออาหารมา ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วทุกคนหกสิบบาท
หกสิบบาท
หกสิบบาท นี่เหมือนนี่
ไม่ น้องน้องน้องไม่เหมือนในรูปอะถ้วยใหญ่หรือเขาให้น้อย
มันอาจจะห้อยใหญ่ก็ได้
ถ้วยใหญ่ ไหนนุชลองสดดิ ก็ก๋วยเตี๋ยว
เขาให้เป็นเอ็นอย่างนี้มาเลย
อุ้ยกลืนน้ำลายแล้วอะ
นุชบอกก๋วยเตี๋ยวเราอร่อย เนื้อนุ่มมากเนื้อแบบตุ๊ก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 นะทุกคนดูดิ คือน้ำลาย กัน
ลองชิมข้าวก่อนปกติข้าวก็มีได้ อร่อย อาจจะต้องเอ็นอ่ะขนาดเนี้ยเป็นเอ็นอ่ะเอ็นยังนุ่มอ่ะมันมันมันเกินอ่าฮะ
รสชาติเขานัวจริงคือแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมข้าวคลุกกะปินะ ลองชิมข้าวก่อน ปกติถ้าข้าวคลุกกะปิจะอร่อย ข้าวต้องอร่อย
บุงบุงบุงกันอยู่
กะปิแบบ เนี่ยค่ะ เราตักให้นุช
อืม อืม อร่อยนะกะปิแบบไม่ได้เหม็นฉุนไม่ได้เค็มอ่ะปกติฉันเคยกินข้าวกะปิแล้วฉันไม่ชอบเพราะมันเค็ม
จัง
มีรสแอบเผ็ดๆนิดนึง
ผัดไทยผัดไทยครบเหมือนกัน แอบหวานนิดนึงปะ
อืมติดหวานนิดนึง
บีบมะนาวแล้วยังหวานอยู่อีกเหรอ
ใช่ยังหวานอยู่
แต่แต่คืออร่อยนะรสชาติถือว่าแบบว่า โอเค
กินหมดเฉยเลยแล้วสั่งมาประมาณหกอย่างสามคน แล้วเราก็กินหมดหิวโหยมาจากสวนสัตว์อะ
ถ้าใครชอบเผ็ดก็แนะนำให้ใส่ พริกลงไปเพิ่มนะคะเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าเผ็ดขนาดนั้น
มันหนุกมากเลยอะ
แต่ไม่เคยกินเส้นจานเล็กแบบนี้เลยอ่ะ มันมันแบบมันเล็กมากเลยปกติจะกินเส้นหนากว่านี้เนี่ยเห็นปะมันดูขนาดเส้นดิเล็กมาก ถ้าท้ามันจะแบบหยุดหยุดกินไม่ได้
อร่อยจริง พอเวลาอร่อยมันก็จะเริ่มเงียบแล้วจริงจัง
เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะครบครบครบในคำเดียวอ่ะ
คำเธอน่ากินมากเลยอะ
มันจะแย่งอะ มันแย่งกันนุนไม่ได้หรอ ตอนนี้คลิปสั้นนะตอนนี้คลิปห้านาทีเพราะว่ากินเสร็จภายในสิบนาทีข้าวหมดแล้วอะ
เก็บไว้สุดท้ายตำข้าวโพด
เมนูเด็ด
นางไม่กินนะถูกโอ้นางพลาดได้ยังไงโอ้
จริง
อ่า
ชิ้นนี้เลย
ขอไข่ชิ้นนั้นได้ไหม
มันเป็นชิ้นที่ perfect ที่สุดในนี้แล้ว
ได้ไหม
แก้วหนึ่ง
ฉัน อืม อร่อยมาก
อร่อย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหรือหวานนะ
ฉันรู้สึกว่ามันมันติดหวานนำ อืม มันเดี๋ยวขอชิมลอง มันหวานนำแล้วมันค่อยแบบมีเปรี้ยวๆปลาย
อืม ข้าวโพดกับยำเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดละ
ๆจริง
เดี๋ยวไปเจอกันตอนของหวานเลยค่ะไป
A few minutes later.
อันนี้เมนูขนมหวานที่เราสั่งมานะคะก็จะเป็นสลัดลอยแก้วแล้วก็อันนี้อะไร
ไอติม
นมสด
นมสด
แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกตาลลอยแก้วใช่
และอันเนี้ย อุ้ยเขียวเลย
เอ้ย อืม ไม่มีกลิ่นผัก
เป็นนมสดเหรอ
นมสดใช่
ชิมได้ไหม
ไม่ได้
ขอหน่อย
ติดสละติดปะเนี่ย
อร่อยอ่ะ อร่อยนะ อืมอยากลองชิมด้วย
อันเล็ก
เอาช้อนอันใหญ่มาก
ๆอืมลูกตาลอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้เฉยๆ เสียใจอ่ะ ขอไปกินก่อนนะ
ใช่
แล้วตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
อาหารอร่อย เป็นรสชาติที่แบบว่ากลางๆที่ทุกคนสามารถกินใช่ป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูว่าทำไมเราถึงต้องผอมมาอยุธยากันเลยก็กด
กลางๆกินง่าย ใช่ อิ่มมาก แล้วเรากลับ
คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูด้วย
<coughs> วันนี้ไปแล้วค่ะฝาก
ใช่ค่ะบ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากให้เราไปทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามหาทำให้ค่ะสุดท้ายนี้ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ต้องชอบบ๊ายบายชามเลยกูค่ะ
โอเคค่ะ ชอบ บ๊ายบายค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ ช่วยดูทางตลอดเลยใช่
ใช่นะใช่ดูทางตลอดทางเลย
ปวดตาไปหมดเลย